สวัสดีครับ ผมหมอธีวรุตติ์นะครับ วันนี้ทุกโรครักษาได้จะมาในตอนเรื่องจริงของ Mr. Wright ในปี 1957 มีเคสของ Mr. Wright ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา เขาเป็นมะเร็งชนิดหนึ่งที่เรียกว่าซาโคมานอนรอความตายอยู่ที่โรงพยาบาล วันหนึ่งเขาได้ยินข่าวจากสื่อมวลชนว่า มียาชนิดหนึ่งที่เรียกว่าเคลบไบโอเซนสามารถรักษาโรคนี้ได้ เขาก็ได้ขอร้องให้คุณหมอฉีดยาตัวนี้ให้ คุณหมอซึ่งไม่มียาตัวนี้ได้ฉีดน้ำเกลือให้ ปรากฏว่าอีก2วันต่อมาก้อนที่อยู่เต็มตัวก็ยุบหมด และอีก10วันต่อมาเนี่ยเขาก็ออกจากโรงพยาบาลได้ อีก2เดือนต่อมาเขาได้ยินข่าวจากสื่อมวลชนอีกครั้งหนึ่งว่า เคลบไบโอเซนเนี่ยไม่สามารถจะรักษาโรค มะเร็งที่เขาเป็นได้ ก้อนก็กลับคืนมาอีก เขาก็ได้กลับไปหาคุณหมอท่านเดิมอีก คุณหมอท่านเดิมก็ได้ฉีดน้ำเกลือให้เขาอีก แล้วก็บอกเขาว่า มันคือเคลบไบโอเซนชนิดเข้มข้น พออีก2วันต่อมาก้อนก็ยุบอีก อีก2เดือนต่อมาเขาได้อ่านรายงานชัดเจนว่าเคลบไบโอเซนเนี่ยไม่สามารถจะรักษาโรคได้จริงๆ อีกไม่กี่วันต่อมาเขาก็เสียชีวิต จะเห็นว่าจากเคสของ Mr. Wright เนี่ย ทำให้เราทราบว่าร่างกายเราเนี่ยสามารถรักษาตัวเองได้ โดยเฉพาะรักษาโรคมะเร็งได้ โดยใช้ความเชื่อว่าโรคหายได้ ถ้าเราทราบเช่นนี้ทุกโรคก็จะรักษาได้ สวัสดีครับ